เขามีน้ำมีน้ำประหวานด้วยมะม่วงแรดด้วย
อุ้ย
อุ้ยมีมันขุนสีด้วยอ่ะอุ้ย
มะม่วงเปรต
เขาไม่ฮะ
ฮะ
ฮะ
มะม่วงเปรตนี่ไงทำไมแม่
ไหน
มะม่วงเปรตอ้าวแรดเหรอทำไมฉันเห็นเปรตวะ
อะไรวะ
มะม่วงแรด
มันเปรี้ยวใช่ไหมคะแม่มะม่วงแรด
มันเปรี้ยวหวานมันแรดแรดมากแรดน้อย
หรอ
แรดมากแรดน้อยแรดน้อยนี่คือ
ถ้าแรด
แรดมากมันก็อร่อยมันแก่
อ๋อ
แต่แรดมากก็ต้องเปรี้ยวมากใช่ไหมแม่
อันนี้อันนี้หรือเปล่าคะที่เขาดูว่าเป็นมะม่วงแรดเพราะเหมือนมันมีนอใช่ไหม
มันมีหนอใช่ไหม
ใช่ไหมคะ อืม
หรอ
แม่บอกยังไม่รู้เลยเอามาขายตั้งหลายสิบปีแล้ว นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหม มีนอเขาเลยเรียกว่าแรด
ตอนตอนป้าเด็กก็มีสองหน่อ
เหรอ
หรอ
พอมามาเหลือหน่อเดียวบางใบไม่มีสักหน่อมันหลุดหมด
แล้วมีสองหน่อแสดงว่าแรดมากถูกไหม
หนูนี่มาทำให้คนแก่สดชื่น
อ๋อ
ได้หัวเราะ
ใช่ค่ะหัวเราะเพราะว่าเห็นหน้าพวกหนูอะเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อืม
เด็ดนอกทีวีเป็นไงคะแม่
ทีวีสวยกว่า
สวยกว่าใช่ไหมคะในทีวีดูตัวใหญ่ไหมแม่
เฮ้ย
ตัวใหญ่อันนี้หุ่นดี
แล้ว หุ่นดีใช่ไหีมคะเนี่ยเป็นหนูหนูทุบทีวีทิ้งเลย
คนด
เฮ้ยทุบไม่ได้ทุบแล้วจะเอาทีวีที่ไหนมาดูพูดเกินอ่ะ
เออนั่นแหละสิอืมเราไปดูเครื่องซักผ้าแทนไหม
งั้นไม่ทุบทีวีทุบหนูแทนได้ไหม
ใช่ไหมแม่ ทุบหนูแทนใช่ไหมคะแม่
สวยสวยสวยกว่าตัวจริง
อ้าว อันนี้คือตัวจริง
เอ้ยตัวจริงสวยกว่าใน
อ๋
เออ
ทีวี
อใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยถ้าหนูมาเดินอย่างเงี้ยจะโดนคนจีบไหมแม่
ถูกแล้ว
โดนอยู่แล้ว
อ่ะแล้วแม่ใส่
จีบเหรอคะ
เดี๋ยว
อ๋อ
แม่โดนอยู่แล้ว
<laughs> โดนถีบค่ะ
แม่ใส่หัว
อุ้ยนี่เขาทำใส่ใหม่ใหม่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยทำสดๆเลยเหรอจำได้มาเราเคยไปลองทำสายไหมอ่ะ
อุ้ยดูคุณพี่เขาทำสิใช่ใช่แล้วทำไม่ได้
อืม
เธอมันยากมากเลยนะ
ทำไมคุณแม่เขียนว่าแผ่นปอเปี๊ยะ
หรือมันเอาไปทำอย่างอื่นได้คะมันเอาไปห่อปอเปี๊ยะได้เหรอ
ได้เปี๊ยะทอดก็ได้เปี๊ยะสด
อ๋อห่อปอเปี๊ยะทอดก็ได
อ๋อก็เป็นแป้งปอเปี๊ยะ
้ อ๋อ
แต่เป็นสายใหม่ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืมเอ๊ะมันมีสองวงเหรอคะ
มีสองขนาด
สามวงสามขนาด
เล่นสองวงแล้ววงไหนเป็นวงเปิดคะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นวงเปิด
อันนี้บ้องเปิด
อ๋ออันนี้เป็นวงแบบว่ามาทีหลังตอนสามทุ่มใหญ่กว่าวงเวียนไหมแม่วงเวียนใหญ่ใหญ่กว่าไหม ใหญ่กว่าวงเวียนใหญ่อีก
แม่วันหนึ่งเคยนับแม่ว่ากี่แผ่น
เออทำได้กี่แผ่น
ไม่แน่นอนอ่ะ
โอ้โห ไม่ได้นอนเพราะว่าทำอันเนี้ยเหรอ
ทำอันนี้ทีก็กระมังหนึ่งกระมังฝ่ามันไม่แน่นอน
อืม อ๋อแล้วเวลาฟังเพลงอ่ะถ้าเพลงมันเร่งเราขึ้นเราทำเร็วขึ้นปะทำเร็วขึ้นปะ
ขาดไม่ได้
อ๋อไม่ได้ค่ะขาดไม่ได้เป็นจังหวะ
เอาไปกินดู อันกระเทใหญ่เลย
แม่เขาเห็นมึงกินอร่อยสุดๆเลยบอกว่าเอาลองเอาไปกินดูเท่าไหร่คะ
เอาชุดชุด
สามร้อย
เท่าไหร่นะ
สามร้อย ซื้อป่ะละสามร้อยอ่ะ
ให้ลองเอาไปกินดูไม่เอาก็ขายสามร้อยซะเลย ลดราคาได้ไหมจ๊ะ
หรือสามสิบ
โอเค
นี่ให้แม่ทำให้
ลดเยอะจัง
ไม่เอาให้กิน
อ่า
ไม่เอาให้ลองกิน
ของขาย ขอบคุณค่ะ อาเต้นโชว์ขอบคุณ
ไม่สงสาร
ไม่มีพวงมาลัยอะดิ
เอาเหรอ
จะเอามาให้หรือเอามาไหว้พวงมาลัย
เอามาไหว้ เอามาไหว้
อันนี้ไงข้าวเหนียวมะม่วง
รอแบบนี้ค่ะ
แม่สวัสดีจ้า
ข้าวเหนียวมูนทำเองไหมคะแม่
ทำเองค่ะ
เออมันดูน่ากินนะมันดูแบบว่ากะทิมันแบบว่าเข้าไปในเนื้อเม็ดข้าวเลยนะแม่เนาะมันดูแบบว่าโอ้โหอร่อย เจ้าเก่า กี่ปีแล้วแม่
ถ้ารวมยายเล็กด้วยเหรอร้อยปีกว่าแล้วลูกถ้าตามแม่อย่างเดียวปีหน้าสี่สิบปีแล้ว
อ๋อแม่เล็กคือคุณยายเหรอคะ
ยายยายเล็กคือใคร
ค่ะแม่เล็กคือเจ้าของสูตรเลย
อ๋อ
จ้า
เขาขายมาก่อนแล้วคุณแม่ก็มาทำต่อ
ใช่ค่ะใช่
เป็นร้อยปีเลยเหรอคะ
ถ้าคุณยายอยู่ก็ร้อยปีแล้วค่ะ
อ๋อกะละมังเดียวขายยังไม่หมดเลยเหรอร้อยปี
โดยเฉพาะคุณแม่คนเดียวก็ปีหน้าสี่สิบปีแล้วค่ะสี่สิบปีแล
อ๋อ สี่สิบ้ปีกะละมังเดียวเลย
วค่ะค่ะ
ไม่บูดเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะกะละมังไม่บูดข้าวเหนียวบูดโอเค
โอ้โห โอเค
ถูกต้อง
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
แม่ปกติข้าวเหนียวสังขยาเขาไม่ได้ราดกะทิใช่ปะ
เดี๋ยวนี้ไม่ราดแล้วค่ะ
อ๋อสมัยก่อนเขาราดเหรอคะ
สมัยก่อนราด
ไม่ลาดคนใต้เขาไม่ลาดกันเนาะแม่เนาะ
คนใต้ไม่กินไม่กินกะทิ
อะ
กินคนละนิดนะแล้วจะอร่อยอย่ากินเยอะ
อ๋อ
อ้าว
ถ้ากินเยอะมันไม่อร่อยนะแม่เนาะ
แต่เป็นร้านอื่นเขาบอกให้กินเยอะๆนะแม่
ถ้ากินเยอะซื้อครึ่งโล ไม่ได้ถ้ากินน้อยๆแล้วก็ค่อยกันชิมแล้วก็ซื้อเป็นโล
หรอ อ๋อ
อ๋อแล้วแบบนั้นจะอร่อย
อ๋ออันนี้ชิมอันนี้ชิมแม่อร่อยมากมึงข้าวเหนียวแม่อร่อยมากคนเพชรกินไปโลนึงเร็ว มึงอร่อยนุ่มมากเลยอะ
อุ้ยแม่แม่กินเลยแม่
ใช่ไหมข้าวเหนียวมันดูฉ่ำๆนะ
แม่อร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ในถุงมีเหรียญอะไรอ่ะ
จตุคาม
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอเป็นเครื่องรางเหรอคะแม่
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ใส่ให้มันหนักเนี่ยใส่ ใส่แล้วมันสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยสะบัดออกเงี้ย
ไม่อะไรไม่
ให้ถุงไม่ปิว
คือตอนแรกอ่ะคือร้านอื่นมีเคยเห็นไหมเขาใส่เหรียญแบบเหรียญ
เออ ใช่
อ๋อ
สิบเหรียญอะไรอย่างนี้อ่ะก็
ใช่
อ่าอ่าอ่า
นึกว่าเออนั้นแหละไม่ปิว
เออ วิร้านนี้ใส่จตุคาม
ร้านนี้ใส่จตุคามมันต้องมีอะไรแน่เลย
เครื่องรางเหรอคะแม่
อืมไม่ให้มันปิวค่ะเฮ้ย
เอา
แม่
ยังไงยังไง
ร้านไหนร้านไหน
ยังไงแม่มันยังไง
ค่ะร้านข้าวแกงข้างใน
ไม่ค่อยดำได้ไหมฮะ
สวย
ร้านไหนบ้าง
อย่างเดียวเหรอฮะ
ไม่หรอกกล้องกล้องเห็นสวยค่ะ
ร้านไหนบ้างคะ
แม่น้อย
แม่น้อยข้าวแกงค่ะ
แม่น้อยข้าวแกง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
น้องปุ๊กตามสั่งค่ะ
อ่า
กระเพาะปลาวัดประยูน
อ่ากระเพาะปลาวัดประยูนทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ
มามาจ่ายของ
เอามาซื้อของ ก็เลยอยากโปรโมทไปด้วย
แต่จะดูประจำดูรายการประจำ
ถามว่าร้านไหนร้านไหนร้านไหนนี่บอกว่ากระเพาะปลาวัดประยูนกูบอกเอ้ยวัดประยูนอยู่ตรงนู้นทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะมาซื้อของค่ะ
ดูทุกคืน
อาหารอร่อยมาก
เวลาไปกิน
ใช่ไหม
เลย
ต่างจังหวัด
ตลาดนี้ชื่อว่า
นั่นน่ะ
ตลาดเงินวิจิตรค่ะ
เออมึงทำรายการอื่นเถอะ เป็นรายการตะลุยตลาดเถอะ
นี่ตลาดอะไรนะลืมไปแล้ว
ตลาด
เงิน
เงิน
วิจิตร
เงิน
วิจิตร
เงินวิจิตร
วิจิตรแม่เมาท์มอยกันสุดฤทธิ์อาจจะเพราะว่าแบบได้ขายของมาพักหนึ่งแล้วมีเวลาว่างๆนะคะ
อ่า ค่ะ
เมากันมากนะคะเดินยาวๆ
จ้ะ อืม
จนเราไปสะดุดที่คิดว่าเป็นอีกหนึ่ง product ที่ร้านที่เราจะแวะบ่อยในช่วงนี้
ขึ้นอันดับละน้องปอน
ข้าวเดี่ยวมูลเหรอ
น้องปอนไม่อยู่ไม่มีใครกินข้าวเหนียวมูลครึ่งกิโลเป็นเพื่อนเลย
เออ พอน้องปอนกลับมาเท่านั้นแหละเราก็
อืม
turn เลยงานข้าวเหนียวมูนต้องเข้าแต่มันอร่อยจริงๆมันดูฉ่ำๆ
ถูกต้อง แต่ร้านนี้อร่อยมากเออใช่แล้วมันนิ่มมากนิ่มมันก็แม่บอกว่าวางไว้กลับบ้านไปเอาวางไว้เฉยๆเลยนะ
อ่า
ไม่เสียไม่เป็นไรอร่อยไม่แข็งด้วย
พรุ่งนี้อ่ะ
เออ
พรุ่งนี้ก็ยังกินได้อยู่
ไม่เสีย
ไม่เสีย
มะรืนเนี้ย
บูด ก็พูดตามจริงไม่ใส่สารกันบูดเก็บได้สองวัน
เออ ก็ก็จริง
หรอ
เออ
และถ้าเก็บไว้สามวันนี้ข้าวเหนียวไม่บูดเลยเหรอ
บูด บูด ก็คือร้านอร่อยก็ต้องมีคำว่าเจ้าเก่า
คือ ใช
เอ่อ
เจ้าเก่าก็ต้องถามว่ากี่ปี ก็มีรุ่นรุ่นคุณยายก่อน รุ่นคุณยายมาบวกกับรุ่นคุณแม่รวมกันเป็นร้อยปี
อ่า
ร้อยปี
เออร้อยปีหนึ่งกระมังแซวแม่เลยแล้วแม่ร้อยปีหนึ่งกระมัง
เออ
แล้วมันไม่บูดหรอ
อืม
อืม แม่บอกว่า
ได้ไหม
กระมังไม่บูดข้าวเหนียวบูด
ได้ก็ถูกคุณแม่
เขาดูไม่หลอกลวงผู้บริโภคนะ
แล้วมันคือเรื่องจริง
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะให้กับตำแหน่งคำคมกะละแมนะคะให้กับคุณแม่ร้านข้าวเหนียวมูนไปเลยนะคะกับคำคมกะละแมที่ว่า
ค่ะ กระมังไม่บูดข้าวเหนียวบูด
ข้อคิดในวันนี้นะคะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะมันไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรแค่อยากให้ทุกอย่างเออแบบสบายๆในทุกๆเรื่องนะคะเออแต่เรื่องที่ยกมาในวันนี้ขอเป็นเรื่องที่แบบอ๋อน้องปอนกำลังพบเจออยู่แล้วกันเนาะได้เลยค่ะอ๋อข้อคิดของสีเทยในวันนี้นะคะรักกับเรานั้นไม่ง่ายแต่ได้กับเรานั้นไม่ยากค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอเค อืม อืม
ใช่ไหม
ได้ก่อน ได้แล้วเดี๋ยวค่อยรักกัน อืม
บางทีได้แล้วก็ยังไม่รักนะ
เฮ้ย
อ๋อ
เทยเที่ยวไทย